ต่อ โอ้ปลาใหญ่แท้ โลเท่าไหร่
350,000
350,000โลนึง เขาเอิ้นต่ออย่างก่อนนะ
อันนี้โตตัน
ต่อลาน
โตตัน
ต่อลาน นกแอ่นนี่ขายยังไงเนี่ย
พอหนึ่ง35
พวงนี่35ผมนกอย่างไรแล้วก็หอกเด็กตัวเท่าไหร่
อ๋อ
ก็หอก
ตัวนี้ตัวหนึ่ง65,000
65,000อันนี้ตัวน้อยเลยจ้ะ
ตัวน้อย ตัวนี้45
สวัสดีเนาะวันนี้ก็อยู่ช่องบ่าวอ้น คือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิพามาเลาะตลาดลาว ตลาดที่ตอนเรามาเนี่ยก็ตอนแลงพี่น้อง เลาะซื้ออาหารการกินเบิ่งเช็กเบิ่งราคาว่า อาหารอยู่ลาวนี่ ราคาแพงบ่ มันเป็นจั่งใดสุในช่วงข้าวยากหมากแพงแล้วก็เงินลาวก็เฟ้อ เอาแท้เอาว่า เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมา ซื้อเสบียงไปกินเนาะ เอาไว้ไปกิน เนาะ นี่ก็เป็นตลาด ใหญ่ๆล่ะตลาด ใหญ่ที่สุดในลาวแล้วล่ะ เบิ่งกันราคา สินค้าแต่ละอย่างเอาหยัง ปลาวะ ต้มปลาปิ้งปลา
อืม กูนำเฮียต้าเฮียต้าเป็นคนบอก
ฮะ จะเอาไปปิ้งวะ
ป่าอยู่ น่าจะแม่นที่บอก โลเท่าไหร่เนี่ย
35
ฮะ
35
30กว่าบาท
นะ
30กว่าบาท
33เลย33ได้เงินพันกีบ
ปลานองอ่ะ
ตุ้ย แม่
อ๋อ
โล33,000
เอาโลนึง
เอาโลหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวจ้ะ
25
อันนี้แซ่บเลยนี่ อ๋อสุดยอดเลย
เอาไหม
อันนี้โลเท่าไหร่
แล้วค่ะ
เอาโลนึง
อันนี้ปลาอย่างก่อน เพิ่มปลาอย่างนี้
ปลายังก็ ปลายังก็ โคตร
โคตรเหรอ แม่นที่ปรากฏ
แม่นว่ะ ปลายังวะ คิดนานเลย
เป็นป่าอย่างงูเนี่ย
ปลายังก็อันนี้นะ
ป่านอนอยู่ในอ่าง
ปลาเป็น โอ้นกอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นป่านินหนองเนาะ
เอาพี่เอาไว้ให้หน่อย
นี่โลนึงอ่ะ
เออ
เอาย่างละโล
เอาเลย
ราคาจับ อันนี้ให้กับเจ้าครัวเลยบ่ เชฟจังได
บ่ให้
ปิ้งว่าเชฟจังได
บ่ฮู้นำเฮียต้า
ปลานี่ปิ้งกันแท้
อยากไปเห็นเอาเลยโลนึง
สี่
โอเค ก็เดี๋ยวก่อนโลที
ฮะ จำ จักป่ายังพี่น้อง คอมเมนต์บอกในอยู่ไทยเขาเอิ้นป่าหยัง
กดอย่างนั้นที่ปรากฏ มันปรากฏ
ปรากฏว่ามันอยู่ในอ่าง
แห่เฮ้ย ม่วนที่เลย นี่ปลาหมึก
3 25
โอ้ นี่มันปลาทู
เท่าใดก็
เดี๋ยวมี สอง
เนี่ย
บวก
เราสาม เดี๋ยวกูได้เลย
85ค่ะ
เท่าไหร่85
จะได้ไข่กับจะได้ไข่กับซีนไหมเนี่ย อุ้ย เชียงไข่
25ค่ะ
บุมี
ทุกแรก
เฮาก็85ก็ เงินไทยก็100ไปบาท
เงิน
เพราะว่าเรทเงินตอนนี้ก็101ต่อ503เนาะ503ก็100ประมาณ อันนี้แลกเงินเด้อพี่น้อง ก็ ผู้คนก็มาใกล้ตลาดกันหลายเลยพี่น้อง อันนี้ป่า ปลาในบ่ปลาใน อันนั้นปลาดุก ขอบบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงคนงาม
ใช่เอาอย่างเลย
ที่ เป็นหมู
ชิ้นหมู ดูว่าราคาชิ้นหมูกันพี่น้องว่าราคาเท่าไหร่
ราคาเป็น
โซนนั้นเขาโซนนั้น
นี่
ชิ้นหมู เอ๊ะชิ้นนี้งาม อันนี้โลเท่าไหร่65ว่ะ เสียเอาแบบใด
ลูกก้อนอยู่แล้ว เลือก ไม่ได้
65
เนี่ยลองมา
เอาโลนึงบ่
ลองสั่งกัน
เดี๋ยวเสีย เอาเลย
บอสั่งมัน ดิเอาตัวนี้เลย
114,000
แค่ชิปได้ป่ะ เอา
ต่อ 4,000 นึง
4,000 กีบหนึ่งเอ้ย ได้ฮะได้ละ
ได้ปะ
เอาเงินมันพอดีแล้วนี่นะ โดย
110,000ก็ประมาณ200
งาน
สอง
โอเค ไป
ในสองอย่าง
นี่เขาก็เลือกเหลือเงินซื้อไข่กับน้ำ
ผักหอมเนี่ย
ผักหอมมันแล้วมีอยู่เอาไป
มันเหลือเงินเท่าไหร่ก็
ฮะ
เท่าไหร่เหลือเงินเท่าไหร่
มีเงินอยู่500,000แต่เนี่ยมันหมดไปแล้วใน300,000
เบิด300,000ละ เครื่องแพงพี่น้อง
จะได้หนึ่ง
เอามาไปซื้อไข่
ไข่ครับ
ไปเบิ่งราคาไข่ราคาเท่าไหร่เนาะ พี่น้อง
ไข่
อัปเดต
ตรงนี้เขาเตะ50,000เลย มี
เอาจกกันมาซื้อด่วนเลย
ที่ไข่เหรอ
ฮะ
ไข่สาวพัน
ตอนออกไปแล้ว ออกไปก็ยังซื้อ
ไปเบิ่งกันแล้ว
เดี๋ยวเราเลาะเบิ่ง อันนี้เป็นหมูลาดพี่น้อง เป็นหมูพัน โอ้อันนี้แบะ
มีแย่ด้วย
ทบหัวแบะนะอะไรอันนี้เอาอะสักชุดอะ
เห็นไหม
แต่แซ่บเหรอของแซ่บเหรอ
ก็
แบะมูว่าโลเท่าไหร่แบะโลเท่าไหร่ก่อน
130,000
130,000โลนึง130,000เป็นเครื่องในที่อ่อน เลือดพร้อม แบะที่เขาเอิ้นว่าแพะ เดี๋ยวเราเลาะไปนะ หมูลาด อันนี้ก็เป็นไก่ หลายอย่าง
ไข่อยู่สลัด
คิดว่าเอาก้อยกุ้งบ่จาน10,000นึง
เอาไหมเอา ปลาที่เราตอนนี้ไปซอกไข่กับพี่เออ
มันก็อันนี้เนาะ อันนี้จานเท่าไหร่ก่อนไอ้
จานละ10,000
เอาจานนึงไงจาน เอาชีสก้อยกุ้งพี่น้อง อันนี้ปลากดเลยเนาะ โลเท่าไหร่ปลากด
โลหนึ่ง60,000
โล60,000อันนี้10,000พี่น้อง
มักแล้ว มันหนัก
โอ้มีไก่มีกระหอก
อ๋อ
นกแอ่นี่ขายยังไงเนี่ย
โลหนึ่ง35
พวงนี้35ผมนกนี่อย่างไรกระหอกเลยตัวเท่าไหร่
อ๋อ
กระหอก
ตัวนี้ตัวหนึ่ง65,000
65,000อันนี้ตัวน้อยเลยจ้ะ
ตัวน้อย ตัวนี้45
ใหญ่เท่านี้กินปะ ไม่ยากอ่ะ เนี่ย
กินตัวนั้นเลยว่า
ไป ตัวยัง
ไม่นะ
กินอายโลเท่าไหร่ตัวยัง
ตำเจียวใส่
โอ้ชินายพี่น้อง
ผักอะไรเลย
ชินายอันนี้โลเหรอ
อันนี้180,000 100ตัวซ้ำ
100ตัว80,000 80ถ้าเอา50ตัวเลยจ้ะ
50ตัวก็40,000เดี๋ยวนับให้แม่ก็ได้
เสี่ยวอ่ะ
นี่นะฮะ 45,000
กินมา 50ตัวบอก40,000
โอ้โห คือซ้ำไปตำเจียวเลยสินะมือเดียวนึง
เอาจากโต๊ะสิ
ประมาณ20,000 บาท
เอา20,000ได้ป่ะ ได้จากโต
25ตัว
25ตัว กับตัวละพัน เกือบตัวละพัน
กับตัวละพัน
เดี๋ยวซื้ออัน
ไปตำเจียว
ซื้อไปตำเจลพี่น้อง
นี่เขาบอกนี่เราไม่นี่เรียน
หน่อไม้ส้มมีแล้วตีหน่อไม้ส้ม มันต้องได้ใช้หน่อไม้ส้มเลย
เอามัน
ขั่วสิหน่อไม้ส้ม
เนี่ยไปอย่างที่ใจน้องไม่เคย
ตำแจ่วใช้หน่อไม้ส้มแล้วเนาะขั่วเนี่ย
อ๋อเคยได้กินเลยทำไมมัน
เออกูสิเฮ็ดได้กินดอก
อ่ะนี่นะ นี่ยังหัวจริงๆ
เมนูนี้พิสดาร
เมนูพิสดารอีกแล้ว
นี่นะซีนายพี่น้อง ร้อยโป่งซีนาย
40,000 ก็มีไทย แต่40อ่ะ
เออ
ลงกันเนาะ เลย
ป่าเยอะแยะ
เงิน
โอ้มีเอียนเนี่ยนะปลาขาวแต่เอาปลานี่ไปกินแซ่บเลยปิ้งแซ่บ
นี่แซ่บแค่เลยมีปลาตัวนี้
อันนี้โลเท่าไหร่60,000เนาะเอียนเด้ เอียน70,000
ปลานี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหโลนึง50
โอ้มีปลา เคิงว่ะ
ปลาครึ่ง
ปลาเคิงโลเท่าไหร่ แสนซาว โตจักโลนี่ โตโลปลายว่ะ
<laughs> โดย อ่ะตอนนี้มาโอ้ยเขากำลังเก็บโตอยู่
หากันแล้วบุญ
หากันแล้วบุญ
หรือเชียวยัง ฉันโอ้มีกบเนี่ย กบ ไข่
ได้ป่ะทำไง
แต่ เบอร์ไซส์น้อยสุดอ่ะเนี่ย
นี่น้อยสุดว่ะ
แม่นแล้ว
ตัวนี้บอกตัวนี้
อันนี้50 54ก็เบอร์ใหญ่สุดเลยมันพอกระเทิน
เบอร์ไงบ้าง
เงินพอ เท่าไหร่
ค่อยที่นี่
เอาเบอร์ใหญ่สุดเลย
ที่พูดมัน
50 ก็ได้ติ
หาที่บ่ได้ ไม่เขาขายกำไรแต่ละ2,000
ว่า
ขอมันก่อนเด้อ
มันแพงย้อนอย่างเนี่ย
มันแพงยังไง
มันแพงย้อนอย่าง โอ้
เอ้า
เขามาส่งแพงเลยดูแต่
โหอ้าว
หัวอาหารที่บอก
งง
<laughs> ต้นทุนแพงเนาะ
แม่นหัวอาหารมันแพงที่บอก
โอ้โห
ใช่
หัวอาหารน่าจะมาได้ไทยป่ะ
พวกเจ้ามาเห็นรายการพวกเจ้าก็ออกได้แหละ
ฮะ
ช่วงนี้ใครแพงได้อยู่ตลาดนะมันอันนี้นั่นแหละคอยไปตามเบิ่งรายการพวกเจ้าตลอด
อ่า
เลยใจ
อ๋อ
ไปเพลงกันบ่
เขาจักละ
ไข่แพง
เขาจัก
แพง
ช่วงนี้มันจะลงแล้วหน่อยหน่อยหนึง
ลงแล้วลงแล้วโอ้ตัวนั้น
แมน
ตะกี้ 60ต่อ
60ถูก
60 65
แม่น
นี่ลงแล้ว
โคตรแพงเลย
เอาเป็นไซส์ใหญ่หน่อยแตะหนึ่งแตะหนึ่งมี30หน่วย
เนี่ยครับแพงเลยทุกคน หนึ่ง แม่ค้าเพิ่นว่าบรุษให้
บรุษให้นะ <laughs> เพิ่นว่าซื่อๆแต่เพิ่นบรุษให้
ไปหากับไรหน่อยเนาะ
เออกำไรน้อย
กินไหนเด้อ
โดย
ผู้ใดที่ได้มาตลาดนี่ก็มาซื้อซอยเพิ่นได้เนาะเพิ่นก็ขายประจำ
ชื่อเจไว้ห้านเพิ่นอยู่ใส่ปะอยู่ใส่ไหน มันหน้าตลาดเลยร้านไข่มีหลายปะ
อ่า นั่นล่ะ
ได
ซื้อฮ้านเอื้อยยัง้ก็ ฮ้านหยัง
ห้านยังห้านไอ้ห้านยัง
ห่างไข่ไข่
ห้านไข่ไข่
นางอุ้ย
ฮ้านไก่ไก่
เออห้านไอ้พุ้ย
เกือบลืมซื้อเจ้าของ ก็มีเยอะแยะนะ
ไปวันนี้เราไปซื้อผักกันนะ
ซื้อผักว่าหน้าจะไปโซนพุทธ อันนี้จะเป็นโซนขายเครื่องแห้งเนาะเครื่องแห้งก็ราคาขึ้น ก็นักเติบอยู่นะ มันก็มีราคาแต่ละไซส์มันจะต่างกันนะมันจะมีไซส์
ว้าวเงินที่พอ
A B C
ซื้อปลั๊กไฟไปเลย
ปลั๊กไฟเท่าไหร่วะ
เงินเอาไปทั้งหมด
นี่ปลาแดก
ปลั๊กเสียบเลยนะไอ้เอ้ยปลั๊กเสียบใส่ตู้เย็นเลย
มันคาดเหรอ
ฮะ
มันคาดเหรอ
มัน สายไฟมันน่าจะช็อตแล้วมันมัดกันแล้ว กับหนูไปเฮ็ดแล้วมันขาด
นี่เนาะเครื่องแห้ง กับแพงเติบพี่น้อง ก็มีเครื่องอุปโภคบริโภคโอ้มีปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกมาแต่เวียด
อืม
โลเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยโลเท่าใดปลาหมึกเจ้า
โลเท่าไหร่
เท่าไหร่อะ
ปลาหมึก
อันนี้หวานโล360,000
โอ้โลนึง360,000
ตัวนี้260,000 340,000
โอ้
อันนี้เด็
180,000
280,000โอเค นะครับใจ
แพงเหรอเนี่ย ก็ค่อนข้างหนักกันด้วย
นักเติบล่ะ อ๋อมันจะมีพัก ไว้คั่วเนาะ
นี่เลาะไปเลยนะ
เลาะ
จัด
นี่ไงคออันนี้เนาะ อันนี้
เม็ดเลย โอ้โหมัดหนึ่งก็พอแล้ว
มั ดหนึ่งว่ะ
ย่างละมัด
โลเท่าไหร่ก่อน โล10,000ว่ะเอาโลนึง
ฮะ
ปะบ่แม่น
บอกขนาดนั้น
ก็โล10,000หนึ่ง
10,000หนึ่ง นั่นก็เป็น11,000เลย
เออซื้อไปรถนะ
โอ้ซื้อไปเลย ซื้อไปก็กินหมดเน่าที่ตู้เย็นเลย
เออมันก็มีหลายเมนูที่จะเฮ็ดอยู่ ตอนว่ามีอ่ะมันสิยาก
พูดได้เออพูดได้
ได้ผักเอาผัก กาด ผักไว้คั่ว อันนี้โลเท่าไหร่
15
โล10,000ว่ะเอาโลนึง
มาลงซิงเลยกับ
อันนี้วะ
เรา
จับเลยจับใส่
ชิงแบบอันนั้นมาตรฐาน <laughs> ให้ลูกค้าเบิ่งเลย
โล10,000เนาะ
โอ้รู้สิเทียบ
เดี๋ยวจากหัวสี่หัวประมาณสี่หัว
หัว
หัวน้อยใส่เท่านี้ง่ายโพด
เกินว่าเป็นเนาะเกินกี่กับ11,000
เดี๋ยวเนาะคนใจดี
เออ
นั่น11,000นั่นน่ะ
น่า
ว้าก็ลดให้ดีกว่า10,000ก็ได้ตัว
ไป
โอ้มันได้กำไรมินส่งให้เขา15
ใบ11บ่มีได้
โอ้
มันมีแต่ไป10,000
แบงค์พันอีกว่า นั่นเอาขอบใจ
มัน เอาอย่างนี้วะ
อาจจะซื้อได้อีกป่ะ
ผักหอมเลย
หอมบางเห็นไปซื้อไปซื้อของ
ผักหอม
อืม
อยากได้มะเขือนะโทนี้ เอามะเขือมาไว้ ก็ล่ำเบา ล่ำมันจะมี
เลือกอะไรเนี่ย
เกิดเยอะแยะ ต่ำ
สิบหลังมันเขียน
นี่
แบบ
มึงเล่นขายยังไง มึงเล่น
เป็นน้อย18ในซาว
เอาสัก5,000ก็ขายวะ
ขาย
เอาให้เอา 5,000
โอเค เลย5,000
โล 18,000
พี่จะซื้อไปทำไมเรียน
เอาตำทั่วค่ะ
อ๋อแซ่บเลยเนาะ
มะกอกเลยเอาสักสอง
มะกอก2,000
เอาสัก2,000ก็ได้ติ เพชรเขามีหรอวะ
ไม่ใช่
มะกอกเขาสิไปตำมะทั่ว
มะนาวนะแม่มะนาวก็บ่ได้มี
มะนาวก็เต็มนี้เต็มอยู่เฮือนบ่เห็นวะ
นี่ป่ะอันนี้ดิมะเขือด้วยสิ
เออมะเขือโลเท่าไหร่ โล12ว่ะเอาโลนึง
โอ้โห เออพอดีเลยนี่ พอดีเงินเลย
ฮะ
พอดีเงินเลย มะเพชรเนี่ยมะเพชรมีอ่ะ
มะเพชรเฮาอ่ะ
เออเพชรเราไม่ได้มีเลย
บ่มีว่ะเอา
ซื้อนี่เลย
เฮ้ย เอาสัก10,000ก็ได้ถูกนี่ เผ็ด เก็บมะเขือมะเขือสดๆจากสวน น้องเอ้ย
มาไหน
เป๊ะแล้วว่ะ
หิวปลาหิวปลาที่เราก็ลืมแหละเป็นหลายเทื่อแล้วได้ไปกิน ตลาด
ซื้อหลายๆเลยนะผมก็ เห็นได้
หมด เงินเหลือแต่เท่านี้ตอนนี้
โซเป็นตุ๊กพวกนี้ เลาะเลาะมันกัน ส่วน ไอ้ตัวเป็นตุ๊กนะ เลาะเลาะเหมือนกัน เยอะแยะเครื่อง ข้าวเม่า โอ้กบนา โอ้ดักแด้อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
9,000อ่ะ
20,000อ่ะ ฮะ โอ้หังต่อ โอ้ป้าง่ายแท้ โลเท่าไหร่
350,000
350,000โลนึง เขาเอ็นต่ออย่างก่อน
อันนี้โตด้าน
ต่อลาน
โบราณ
ต่อลาน โอ้โหโล350,000พี่น้อง มกชิ้นฟาน
หมกชิ้นฟาง
หมกชิ้นฟาน ฟานที่มันเป็นตัวส่วนนี้ขายขนมส่วน มันมีนะตัวเป็นตุกเนาะ ของเมา ใจเย็นๆสิ โอ้หัวแย่มีหัวแย่อีก อันนี้ถุงเท่าไหร่เอ๊ะ
ทงอันละโลนั่นทง8,000โล8,000คันเอา2 โลแล้วมัน15ทงน้อยนั่น
ถุงน้อยถุง5,000บ่มีว่ะ
นี่
เกิดอะไร เอาถุงเนี่ย เท่านี้5,000เก็บหมดแล้วตัวนึง
พอดีครบเลยเงิน
เนี่ยตลาดครับ คลิปนี้กับเพียงเท่านี้เนาะเงิน500,000ออกมาตลาดก็บ่ได้อย่างหลายพี่น้องได้ประมาณนี้ละ
บ่ได้ยังไงได้เท่านี้
โอเค อาจจะกันคลิปหน้าเนาะราคาสินค้าอยู่ลาวก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง